บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว พิธีการสถาปนาคณะกรรมการสโมสร สี่สิบ สโมสร ภาค สามสามห้าศูนย์ โรตารีสากล จะเริ่มดำเนินการ ณ บัดนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันประภาสิริจึงพัฒนกิจค่ะ เคสค่ะ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะปาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ และดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทประภาสิริออยล์จำกัด เป็นโรงงานประเภท หนึ่งศูนย์หก รับซื้อและจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงทดแทนค่ะ สมรสกับคุณปิยนันท์จึงพัฒนกิจ ประธานกรรมการบริษัท เอ็ม เค ซี Transport สองศูนย์หนึ่งศูนย์ จำกัด มีบุตรธิดาร่วมกัน สี่ คนค่ะ ในช่วงที่เป็นโรแทเรียนที่ผ่านมา เข้าร่วมกิจกรรมมอบทุนการศึกษาวิทยาลัยพยาบาล มอบเครื่องกรองน้ำให้กับโรงเรียนในสระบุรี และเข้าร่วมกิจกรรม Save Road Save Life ในจังหวัดสระบุรีด้วยค่ะ ในปีที่ผ่านมาผลงานโดดเด่นคือ โครงการสนับสนุนอาหารกลางวัน และสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวัน ขอแสดงความยินดีต่อท่านนายกสุนันทาเมืองหนู และกรรมการชุดปัจจุบันที่นำพาโรตารีสระบุรี ทำงานประสบความสำเร็จอย่างดีในปีนี้ค่ะ แนวทางการบริหารสโมสร ดิฉันได้เชิญเพื่อนสมาชิกเข้าร่วมเป็นกรรมการบริหาร วางแผนงาน และประมาณไว้แล้วว่า โครงการหลักที่จะทำในปีนี้ได้แก่ หนึ่ง มอบทุน นักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลในจังหวัดสระบุรี สอง จัดกิจกรรมดูแลทันตกรรมให้กับเด็กนักเรียนในจังหวัดสระบุรี สาม จัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพให้กับผู้สูงอายุ ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่เลือกให้ดิฉันเป็นนายกสโมสรในปีที่กำลังจะมาถึงค่ะ ดิฉันและคณะกรรมการชุดใหม่ พร้อมแล้วที่จะเข้ารับตำแหน่งเพื่อนำพาให้โรตารีสระบุรี ของเราเจริญก้าวหน้าสืบทอดอุดมการณ์ของโรตารีให้ยั่งยืนสืบนานต่อไปค่ะ
ครับลำดับที่ สามสิบเก้า สโมสรโรตารีสระบุรี ปี หนึ่งสองศูนย์ นำโดยนายกประภาสิริจึงพัฒนกิจ ผู้ช่วยผู้ว่าการภาคทรงวุฒิภาคพิเจริญ ปี หนึ่งหนึ่งเก้า นำโดยนายกสุนันทาเมืองหนู ผู้ช่วยผู้ว่าการภาคกวินผิวเผื่อนครับ
ประธานว่า ราชบูรณะไม่ต้องแจ้งว่าเป็นสี่
และบัดนี้ท่านนายกสโมสรทั้ง สี่สิบ สโมสร จะได้มารวมใจเป็นหนึ่ง จุดเทียนร่วมกัน และกล่าวคำปฏิญาณพร้อมกัน เพื่อจุดเทียนแห่งความมหัศจรรย์ ให้โชติช่วงตลอดปีบริหาร
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า จะปฏิบัติหน้าที่และรับผิดชอบ ตามธรรมนูญและข้อบังคับ Rotary อย่างเคร่งครัด จะปฏิบัติตนด้วยอุดมการณ์บริการเหนือตน ยึดมั่นในคุณค่าของ Rotary ได้แก่มิตรภาพ การบำเพ็ญประโยชน์ ความหลากหลาย ความมีคุณธรรม และความเป็นผู้นำ จะกระทำการใด จะพิจารณาอย่างรอบคอบ โดยยึดหลักสี่แนวทางว่า เป็นความจริง อิงเที่ยงธรรม นำไมตรี ดีทุกฝ่าย ข้าพเจ้าจะขอปฏิบัติตน ตามรอยพระยุคลบาท แห่งองค์อุปถัมภก แห่ง Rotary ในประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพัฒนาประเทศชาติมาตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ และตลอดพระชนชีพของพระองค์ ให้เกิดประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้าพเจ้าจักธำรงไว้ซึ่งความมีเกียรติ และศักดิ์ศรี ตลอดเวลาแห่งการเป็นนายกสโมสร และการเป็นโรแทเรียนที่ดี ของข้าพเจ้าสืบไป